เสียงนกแบบว่านกร้อง ตอนนี้นั่งอยู่ที่สวนเบญจกิติ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ หนีจากความวุ่นวายในเมืองนะ เดินข้ามถนนมานะคะ ตอนนี้อยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะ ตรง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ คือแบบ งานหนักมาก ทำงานยาวนานมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ทำงานยาวนานมากนะคะ ก็เลยมานั่งพักนิดนึง จริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าในใจกลางเมืองนะคะ กรุงเทพอ่ะ มีสวนสาธารณะนะคะ เยอะมากนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นสวนเบญจสิริกิติ์นะคะ ซึ่งอยู่ข้างสถานี เอ่อ เอ่อ ศูนย์ มันจะมีคนแบบนี้ ไม่เข้าใจว่าตอนที่เราไลฟ์สดนะคะ จะมีคนชอบโทรมาเพื่อทำให้เรารู้สึกแบบ เออ ตัดการเชื่อมต่อหรือให้ไลฟ์สดเราสะดุดอะไรเงี้ย แต่ขอขอร้องนะคะ ขายแบรนด์ไหนอยู่ก็ตามสบายค่ะ แต่อย่าอย่าโทรมาตอนที่เราไลฟ์สดเนาะอะไรเงี้ย เออนะ ตอนนี้อยู่นี่ค่ะ สวนเบญจสิริกิติ์จะบอกว่า ใจกลางเมืองเนี่ยก็มีสวนสาธารณะดีๆ อย่างสวนสาธารณะเบญจสิริกิติ์นะคะ อยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวก่อน นี่นะคะ ก็ ไม่ไกลจากที่ทำงานน้ำหนึ่งค่ะ เดินประมาณห้าร้อยเมตร เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วนะคะ ก็อยู่ตรงถ้าใครจะมาที่สวนเบญจสิริกิติ์นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่ คุณจะได้หลีกหนีความวุ่นวายจริงๆอ่ะ ในใจกลางเมืองยังมีที่ที่เป็นเขาเรียกว่าอันซีนจริงๆนะคะ ตรงนี้มัน คนมันน้อยเนาะ ช่วงกลางวันเนี้ย อ่านหนังสือได้ อากาศร่มรื่นเย็นสบายคุณดูนะเนี่ย นี่คือ นี่คือทางเดินเฉยๆนะ นี่คือทางเดินนะ นี่คือทางเดินนะคะ ตึกทำงานน้ำหนึ่งอยู่นู่น คือเดินตั้งแต่ทานบูมคอฟฟี่นะ เดินแค่นี้นะ เหงื่อเยอะมาก เหงื่อไหลมาก แล้วดูดิ เสียงนกเสียงกา เอาเท้ามาเหยียบหญ้านะคะ เอามาสูดหายใจเอาโอโซนให้เต็มปอด แล้วก็กลับไปทำงานต่อ เพราะว่ามีเวลาพักแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ อ่านะคะ มา ไหน วันนี้เห็นว่าพี่ๆนะคะ บูมโปรเจกต์ก็ไป ล่องเรือยอชต์กัน แล้วก็อุ้ย ฟินด้วยนะคะ ดีใจด้วยค่ะพี่ๆ อ่า เมื่อกี้จะพูดอะไรลืมเลย <laughs> ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ มีใครไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า เอ่ย น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งไม่ได้เที่ยว แต่ก็พยายามเอาตัวเองออกมาในอยู่ในในธรรมชาติอะไรเงี้ย ให้มันได้แบบมีความสดชื่นบ้าง เพราะว่าอยู่แต่กับ เขาเรียกอะไรนะ อยู่แต่กับ หน้าจอคอมพิวเตอร์บางทีก็ทำให้เรารู้สึกแบบล้าได้นะคะ ดังนั้นก็นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเดินดูดีกว่า เราเดินดูดีกว่า จริงๆอ่ะจริงๆจะมานั่งจิบกาแฟชิลๆนะคะ ในบรรยากาศดีๆเนาะจิบกาแฟชิลๆนะ อากาศวันนี้ค่อนข้างเย็นสบายนะ ไม่ร้อนเลยนะคะ ไม่ร้อนอากาศค่อนข้างเย็นสบาย นี่นะให้ดู เย็นสบายนะ แต่ว่า สวัสดีค่ะวิวสวยมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดินเดินดูวิวกันนะ เดินดูวิวนะคะนี่นะคะ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่าสวนเบญจศิริกิติ์นะคะ ก็มาง่ายค่ะ มาโดยรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี่นี่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยู่แค่นี้เอง เดินไปก็ถึงละศูนย์ประชุมนะ ก็ถ้าใกล้ๆศูนย์ประชุมนะคนจะเริ่มหนาแน่น คนจะเริ่มเยอะนะคะ คือคือคนไม่ค่อยจริงๆที่ถ่ายรูปเขาเยอะมากเลยนะ ที่ถ่ายรูปเขาเยอะมาก มีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนะ แต่เดินมาเที่ยวไกลมากนะคะ เดินมาเที่ยวไกลมาก อุ้ยโซนนี้เขาตัดหญ้าเสียงดังเรากลับดีกว่า เรากลับไปนั่งโซนเดิมดีกว่า วิวสวยไหม ใครอยู่แถวนี้ก็มาได้ อุ้ยอย่าเปิดหัวเหม่งฉันสิ โอ้ยลมเย็นจังเลยอ่ะ ได้ยินเสียงลมไหม ความสงบเงียบอ่ะ ชอบ ชอบจังนึกถึงบ้าน นึกถึงต่างจังหวัด นึกถึงต่างจังหวัด นี่นะ จริงๆเขาก็มีทาง อันนี้ก็จะเป็นทางเดินสำหรับคนเดินแล้วก็วิ่งจ็อกกิ้ง แล้วก็ทางนู้นจะเป็นทางสำหรับ เอ่อ สำหรับเขาเรียกอะไรนะ รถนะ เดี๋ยวเราจะแทรกไปเลย เราจะไปเดินข้างบน เราจะไปเดินข้างบน อยู่ใจกลางเมืองอย่างน้อยเราก็ มีบรรยากาศร่มรื่นนะ ให้เราได้แบบมาเดิน ให้เราได้มาแบบว่า นี่นิดนึงนะคะ เสียงนก เสียงการ้องดังมาก เดิน คือเดินออก เหมือนเป็นการเดินออกกำลังกายไปในตัวเลยนะ การมาเดินแบบว่าในสวนสาธารณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็คือการออกกำลังกายมันก็เป็น อ่า ในวิถีชีวิตประจำวันได้ ไม่ต้องถึงขั้นเข้ายิมหรืออะไรก็ได้นะคะ การเดินสักวันละสิบนาทีเนี่ยค่ะ ก็เป็นการออกกำลังกายไปในตัว โอ้โห นี่คือ นี่คืออีการ้องเรียกใช่ไหม อ่า เดินก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะ เดินก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะ สงบดีอ่ะมัน ถ้าตอนกลางวันนี้คนจะยังไม่เยอะแต่ถ้าตอนเย็นไงคะก็จะคนจะมาวิ่งค่อนข้างเยอะนะคะคนมาวิ่งค่อนข้างเยอะ วิ่งวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานเพราะฉะนั้นเราต้องดูดีๆว่ามีคนปั่นจักรยานมาข้างหลังเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าใช้เลนถนนร่วมกันนะคะ บรรยากาศดีไหม นี่ โอ้ย อยากนอนสักงีบจริงเลยนะตรงเนี้ยจริง นี่นี่ตรงนี้ชอบสุด มันเห็นไปถึงนู่นเลย เหมือนอยู่ต่างจังหวัดเลยอะตอนเนี้ย อากาศดีนะแต่แอบร้อนนิดนึง แอบร้อน ก็นี่เลย นี่ ตึกทำงานอยู่นู่นอ่ะดูดิ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับนะคะถือว่าเป็นการ ออกกำลังกายไปในตัว จริงๆเอากาแฟมาชงได้แหละเดี๋ยวค่อยชงแล้วกัน นะคะ แดดก็แรงคือคือจริงๆแล้ววันนี้แดดไม่แรงเท่าไหร่นะคะยังอากาศเย็นอยู่นะถือว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ผิวสวยสู้แดดไปล่ะ นี่ก็ต้องกินบูมคอลลาเจนนะคะ ส่วนถ้าจะให้ burn เดินแล้ว burn อย่างกับวิ่ง วิ่งออกกำลังกายก็ต้องบูมคอฟฟี่นะคะ เมื่อยมือ บรรยากาศสวยไหมเอ่ยสวัสดีค่ะคุณดำรงรักนะคะวิวสวยมากใช่ค่ะวิวสวยมาก วิวสวยมากแล้วก็ วันนี้ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละแดดไม่ค่อยไม่ค่อยแรง ก็เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง ว้าว อ่า ช่วย อ่า พักแป๊บ นี่นะคะ พักแป๊บหนึ่ง ทางไหนนี่จะเห็นกันชัดๆอ่านี่ดีกว่า คือเดินไปกลับเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลนะจากที่ทำงานน้ำหนึ่งมาตรงเนี้ยแล้วก็กลับอ่ะประมาณหนึ่งกิโลเท่ากับว่าและเราก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อ่านะคะ อยู่ในบรรยากาศสวยๆก็อารมณ์ดีแล้วจะได้มีชาร์จพลังงานไปทำงานนะคะ แล้วก็นี่เลย จริงๆมาเพื่อจะมา หาบรรยากาศดีๆในการทานกาแฟนะคะ จะบอกว่าชอบค่ะเป็นคนที่ชอบทานกาแฟ แล้วก็ให้อยู่ในบรรยากาศดีๆ มันมีความสุขแล้วความสุขโคตรเรียบง่ายเลยอะ <laughs> ไม่ต้องอะไรเยอะขอกาแฟสักแก้วหนังสือดีๆสักเล่มแล้วก็ บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราออกมาบรรยากาศดีๆ outdoor แบบนี้จะไปหาน้ำร้อนชงกาแฟก็ยากนะคะ ดังนั้นการจะถือกาแฟมาแบบอยากจิบกาแฟดีๆสักแก้วโหโคตรยากเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องลำบากไม่ต้องลำบากหาน้ำร้อนแล้ว เพราะว่าตัวกาแฟบูมนะคะบูมคอฟฟี่ตัวนี้สามารถชงได้แท้ทั้งในน้ำร้อนและในน้ำเย็นนะคะ แล้วเป็นกาแฟที่อร่อยมากนะคะ จิบทีไรก็อารมณ์ดีสดชื่นอะไรเงี้ย อยู่ที่ไหนอยู่แบบ อยู่แบบเนี้ยจะวิ่งหาน้ำร้อนก็ไม่ต้องแล้วนะคะ สามารถชงได้ในน้ำเย็นเลยนะคะ ก็ได้ทานกาแฟสดๆไงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ชงให้ดูเลยนี่นะคะ น้ำก็ประมาณนี้แหละนะคะ น้ำก็ประมาณนี้นี่นะคะ เราก็จะได้ฟินกับกาแฟ ที่ดูแลสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟที่แบบ อร่อยชื่นใจแล้วก็หอมแล้วก็แบบรู้สึกมีความสุขอะทานกาแฟในบรรยากาศดีๆแบบนี้นะ มีความสุขมากเลยอะ เป็นไงบรรยากาศสวยไหมคะ ขอหัวใจให้กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะนี่นะคะก็กาแฟบูมคอฟฟี่อย่างที่บอกไปค่ะ เขาเป็นกาแฟที่ช่วยดูแลสุขภาพแล้วก็ช่วยดูแลหุ่นนะคะทำให้ร่างกาย fit firm นะคะ หุ่นดีขึ้นลดไขมันส่วนเกินนะคะ แล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพมีถึง ห้า คุณประโยชน์ได้แก่ ช่วย detox block build burn boost นะคะ ให้ร่างกายเราอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะหนึ่งแก้วแค่หนึ่งซองเนี่ยแค่สี่สิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นนะคะ สามารถทานได้แบบไม่อ้วน แล้วก็มีไม่มีน้ำตาลนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลดังนั้นใครก็ตามที่เป็นเบาหวาน เป็นความดันสามารถทานกาแฟตัวนี้ได้ปกติได้เลยนะคะ แล้วก็ยิ่งดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะคะ เปลี่ยนกาแฟแก้วเดิมที่เต็มไปด้วยน้ำตาล ครีมเทียมนะคะ แล้วก็พวกแบบไขมันทรานส์นะคะ เป็นกาแฟแก้วนี้นี่คะที่ให้คุณประโยชน์ให้กับร่างกายเรานะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเขามีสารสกัดถึง สามสิบหก ชนิดนะคะ ช่วยดูแลร่างกายยกตัวอย่างเช่น สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากถั่งเช่า สารสกัดจากโสม สามตัวนี้ช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ลดพุงด้วยนะคะ ลดพุงลดโรคอะเขาว่าลดพุงลดโรคนะ ใช่ อันนี้ได้เลยนะ แล้วจะบอกว่าอยู่ข้างนอกแบบนี้ บรรยากาศอยู่ข้างนอกแบบนี้นะ จะไปหาน้ำร้อนชงก็ไม่ได้ใช่ไหม ตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ เป็นกาแฟดูแลสุขภาพที่สามารถชงได้ในน้ำเย็นเลยนะคะ นี่นะ ก็ใส่ลงไปได้เลย แล้วแล้วความเข้มข้นของเขายังอยู่เนี่ย ความเข้มข้นของเขายังอยู่แล้วก็หอมมากนี่นะคะ นี่ ก็เขย่าแบบนี้เลย แนะนำถ้าคุณจะชงทานแบบชงเย็นนะคะ คุณจะชง Boom Coffee แบบชงเย็นเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นแบบ shake shake แบบนี้เราได้ออกกำลังกายแขนด้วย <laughs> ไม่ใช่ มันจะเข้ากันได้ดีขึ้นแล้วมันนัวมาก จะบอกว่านัวมากแล้วแบบ ฟินมากนี่เห็นไหมคะ เป็นกาแฟเย็นทันที เนี่ยไม่ต้องชงในน้ำร้อนเลยเออฟินอยู่ในบรรยากาศดีๆแบบนี้แล้วก็ได้ทานกาแฟดีๆแบบนี้ด้วยนะคะอ่านะ มีมีคนถามว่าสนใจค่ะพี่ราคาเท่าไหร่คะหนึ่ง Boom Coffee นะคะหนึ่งแพ็คจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะมีทั้งหมดสิบซองเล็กแบบนี้แหละนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศหรือว่าสั่งซื้อที่หนึ่งได้เลยนะคะก็มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะคะค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทยังไม่รวมค่าส่งนะคะก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะอยู่ไหนก็สามารถจะดูแลตัวเองแล้วก็มีความสุขการทานกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพแบบนี้ได้นะคะนี่เลยนะเห็นไหมเป็นกาแฟที่สามารถชงได้ในน้ำเย็นโดยไม่มีกากกาแฟแบบนี้เลยแล้วก็จะบอกว่ารสชาติดีมากนะคะ นี่คือพักชั่วโมงหนึ่งนะคะก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ยังเป็นวันทำงานของน้ำหนึ่งก็ทำงาน จนถึงวันอังคารอ่ะเออวันนี้มีเวลาชั่วโมงหนึ่งก็เลยเดินจากที่ทำงานมานะคะจากที่ทำงานน้ำหนึ่งนะคะจนมาถึงที่สวนเบญจศิริกิติ์ก็จะประมาณเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะคะน้ำหนึ่งบอกเลยว่าน้ำหนึ่งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ ลดน้ำหนักหรือว่าดูแลหุ่นด้วยการใช้ชีวิตประจำวันให้มันแบบว่า เป็นกะเป็นเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของเราไม่ตะบี้ตะบันแบบบังคับตัวเองเนี่ยน้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆนะคะอย่างเช่น เวลาที่เราจะต้องขึ้นรถเราก็เปลี่ยนเป็นการเดินแทนนะคะอย่างเงี้ยน้ำหนึ่งมาที่เนี่ยปกตินั่งวินยี่สิบบาทใช่ไหมน้ำหนึ่งก็เปลี่ยนจากการนั่งวินเนี่ยเป็นการเดินมาค่อยๆเดินมาและจะบอกว่ากาแฟ Boom Coffee ตัวนี้นะช่วย burn ไขมันดีมากอ่ะคือคือปกติถ้าน้ำหนึ่งเดินจากที่ทำงานมาที่นี่ใช่ไหมคะเหงื่อมันจะไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่แต่คุณดูตอนนี้ดิเนี่ยคือคือขนาดเดินเฉยๆนะเดินประมาณหนึ่งกิโลอ่ะเหงื่อออกเหมือนเราวิ่งทั้งวิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยอ่ะเออมันช่วย burn ไขมันในชีวิตประจำวันเราคือยิ่งเราอ่าทาน Boom Coffee ก่อนออกกำลังกายหรือว่าก่อนมื้ออาหารก็ได้เขาจะช่วยในการบล็อกแล้วก็การ burn หรือการเผาผลาญพลังงานนั่นเองนะคะ <laughs> วันนี้อากาศดีเนาะ ร่มรื่นดี นี่นะคะก็เป็นกาแฟแก้วโปรด ที่ให้คุณค่ามากกว่ากาแฟนะคะบรรยากาศดีไหมร่มรื่นมากแล้วก็อยากจะแนะนำนะใครก็ตามที่แบบว่าไม่รู้จะไปไหนวันหยุดยาวอยู่ที่ห้อง นั่งเล่นสมาร์ทโฟนนั่งเล่นเกมอุดอู้อยู่ในห้องหมายถึงว่าคนที่ทำงานประจำหรืออะไรแบบอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยมันที่เที่ยวก็ที่ห้างมันก็เบื่อจำเจใช่ไหมคะลองหา ก็ลองหานะคะ หนังสือดีๆสักเล่มหนึ่งนะคะ แล้วก็กาแฟดีๆสักแก้วหนึ่งนะคะ เดินออกมาค่ะ ออกมาอยู่ outdoor แบบนี้นะคะ อยู่อันนี้ก็อย่างน้ำหนึ่งเองก็จะหาเวลาเหมือนกับว่ามาชาร์จแบตตัวเองนะคะ ในสวนเบญจศิริกิติ์ตัวนี้คือมันได้โอโซน มันแบบเอาเท้ามาเหยียบหญ้าเอามาฟังเสียงนก มาฟังเสียงกระรอกมาแบบอยู่ในที่ธรรมชาติบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เราไม่ใช่อยู่กับตึกกับลาตลอดเวลามันแบบล้า เพื่อนๆหลายๆคนจะเห็นน้ำหนึ่งอะนั่งทำงานอย่างเดียวโหบางทีมันเป็นออฟฟิศซินโดรมเลยนะหลังเจ็บ ต้องหาเวลาในการเบรกตัวเองจาก จากสิ่งเหล่านั้นมาอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะอ่า อืม กาแฟแก้วนี้นะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก ชงเย็นได้โดยไม่มีกากกาแฟเลยเห็นไหมคะชงเย็นได้โดยไม่มีกากกาแฟเลย ไป ชาร์จแบตเต็มที่นะคะ เติมความสดชื่นเต็มที่แล้วไปลุยงานกันต่อนะคะ วันนี้ก็ยังทำงานต่อจนถึงหกโมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะไปลุยงานกันต่อ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บของแป๊บนึงนะจ๊ะ อ่า อันนี้เราก็จะเอาไปทิ้ง นะ ไป สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาก็ไป เดี๋ยวเราเดินไป ดูวิวไปด้วยแล้วก็ไปทำงาน หลบจากตึกมา ล้ามาทำงาน หลบหนีมา พักแดดแป๊บ เอ้ย พักในสวนแป๊บนึง อ่า นี่นะคะ ก็สวนที่นี่สะอาดค่ะ ร่มรื่นแล้วก็มีคนดูแลตลอดนะคะทำให้เป็นสวนที่แบบว่าสะอาดแล้วก็น่ามานั่งน่ามาอะไรไม่มีขยะรกไม่มีอะไรเลย แล้วส่วนมากน้ำหนึ่งรู้สึกว่ามันจะ unseen คือคนแทบจะไม่ค่อยรู้หรือว่าคนจะมาน้อยมาก โอ้แต่แปลกนะคนมาน้อยมากทั้งที่เป็นสวนที่ใหญ่มากเลยนะใจกลางเมืองเลย เป็นสวนที่ใหญ่มากใจกลางเมืองเลย เนี่ย อยู่ติดตรงข้ามกับ เนี่ย ตึกแบบใหญ่ๆเนี่ย มาง่ายนะ ส่วนนี้มาง่ายสองทางก็คือมาศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็เดินเข้ามาก็ได้ หรือว่าลงตรง บี ที เอส อโศก หรือว่าสถานีใต้ดินสุขุมวิทนะคะ แล้วก็เดินมานะคะ ทางตึก Exchange Interchange Exchange นะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆ จนถึงตึกอ่า อะไรนะ คอลัมน์นะคะ ตึกคอลัมน์ นี่นะคะ ที่นี่จะมีทั้ง เป็นเป็นคือเอากระยานเอาจักรเอาจักรยานมาเอาจักรยานมาปั่นออกกำลังกายก็ได้เนี่ยเห็นไหมคะเขาก็เอาจักรยานกันมา น่ารัก นะปั่นอุ้ยเย็นสบายมากตรงเนี้ย ตรงนี้เย็นมาก สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตรงนี้เย็นมาก อืมอืม นะคะงานเข้าพอดี เดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์งานก่อน เมลเด้งละไลน์เด้งละนะคะต้องกลับไปเคลียร์งานก่อน เชฟ
โอ้เก่งจังเลย
นี่มาเที่ยว น่ารัก ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากนะ อ่ะ เนี่ยทานกาแฟบูมคอฟฟี่แล้วแบบแค่เดินเนี่ยนะ burn ดีมากเลยนะ ดูดิเหงื่อออกแล้วอะ เออนะ ไม่ผอมให้รู้ไปสิ กาแฟบูมคอฟฟี่นะ กาแฟบูมคอฟฟี่นะ คุมหิวอิ่มนาน ไม่ทานไม่หิวของหวาน ไม่ทานจุบจิบ แล้วก็เร่งการเผาผลาญดีมากอะเออนะ นี่คือมาเดินเพื่อออกกำลังกายเลยนะ อ่ะโอเคค่ะ น้ำหนึ่งขออนุญาตวิ่ง speed ไปทำงานก่อนนะคะ เพราะว่างานเข้าแล้วเรียบร้อย บ๊ายบาย